สวัสดีค่ะพบกับ
สวัสดีครับ
Little Chester
เชสเตอร์
Okay, let's go.
ที่วันนี้นะคะ พ่อกับแม่ พอดีว่าจริงๆแล้ววันนี้เราจะถ่ายคลิปว่าพาน้องไปฉีดวัคซีนรอบสองเดือนนะคะ แต่ว่าเรายกเลิกไปก่อน เพราะว่าวันที่เราไปตรวจอาการ อาร์ เอส วี ของน้องนะคะ น้องยังมีอาการคลืดคลาดอยู่คุณหมอก็เลยให้เลื่อนไปหนึ่งสัปดาห์นะคะ เราก็เลยวันนี้เราก็เลยมีคลิปสนุกๆนะคะ ไม่เครียดมาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็พาไอ้เจ้าตัวเล็กมาให้ดูด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวเล็กไม่ค่อยได้อยู่ในกล้องกับพ่อกับแม่เลยนะคะ
อืม
วันนี้นะคะ พ่อกับแม่นะคะ มีทีมงานเตรียมคำถามให้สิบคำถามนะคะ พ่อกับแม่จะมาทายกันว่าไอ้สิบคำถามเนี้ยพ่อกับแม่จะใจตรงกันสักกี่ข้อนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่า เริ่มใครจะจับก่อน ใครจะเริ่มก่อนอ่ะพ่อจับก่อนอ่ะพ่ออ่านหนูเคลียร์แม่ด้วยลูก
เกาหลีหรือญี่ปุ่น
เกาหลีหรือญี่ปุ่น ห้ามลอกนะ ห้ามลอก
ไม่หลอก
ห้ามลอกดิ
เสร็จแล้ว
อ่ะยกโชว์หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
บึ้มอะไรอ่ะ
<laughs>
<laughs> อะไรอ่ะ
จะไปญี่ปุ่น
จะไปเกาหลีดิ ต้องพาลูกไปเกาหล
เราจะไปญี่ปุ่นเราจะไปญี่ปุ่น
ี ทำไมต้องเป็นญี่ปุ่น
เราอยากไปเที่ยวญี่ปุ่น
ไปเที่ยวญี่ปุ่นเหรอ
อืม
แค่นั้น
ใช่เราอยากพาไปเที่ยวญี่ปุ่น
พอแล้ว จริงเหรอ อยากพาไปเริ่มที่เกาหลีก่อน เพราะว่าด้วยความที่เราเป็น
ติ่งหรือ
<laughs> ติดเกาหลีเนาะ เราก็อยากให้ลูกไปเกาหลีก่อน
หนูไปญี่ปุ่นกับพ่อ
อยากพาลูกไปเกาหลีใกล้ๆก่อน แต่เราจะผ่านตมหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อยากไปไหมลูก
<laughs>
อยากไปเกาหลีกับแม่ไหม โอเคไหมลูก โอเค ลูกอยากไปเกาหลีนะคะ คำถามข้อสองค่ะ อันนี้ไม่ได้คะแนนนะคะไม่ได้คะแนน
นั่นเหรอ
คำถามข้อที่สองค่ะ อ๋อ ลูกตกใจ คำถามที่สองค่ะ แก้มกับหน้าผากค่ะ แก้มกับหน้าผากนะคะ
อืม
ห้ามลอกกันนะ
ห้ามลอกกันนะ
อ่ะยกเอาเอาเริ่มมาหนึ่งสองสามปิ้วเหนือแก้มเอ้ยอันนี้ตรงกันนี่
หนึ่ง หนึ่งสองสาม แก
อันนี้ตรงนะคะตรงตรงตรงทำไมต้องเป็นแก้มอะคุณพ่อ
อันนี้ได้คะแนน แก้มหนูหน้าหอมที่สุดเลยครับ
จริงอ่ะเขาแก้มเขาอ้วนมันหน้าหยิกมากๆเลยหน้าหยิกแบบ
อืม อืม
โอ้สงสารจังเลยเอาลูกมาดิโอ้
อ่าต่อต่อต่อ
อ่ะต่อต่อต่ออ่ะคุณพ่อจับ ไปแบบรวดเร็วมากเลยค่ะ เพราะว่าน้องเริ่มจะงอแงแล้วโอ้สงสารจังเลย
คำพูดแรกของของลูกอยากให้พูดคำว่าอะไร
อ่ะ เฮ้ยคำพูดแรกหนูหนูต้องรู้แม่อยากให้หนูพูดคำว่า
หนูต้องพูดคำนี้
หนูต้องพูดคำนี้แน่นอนลูก อ่าหนึ่งสองสามเป๊ว
เอ๊ะคำถามนี้ไม่น่าถามนะ
เออไม่น่าถามจริงยังไง
ยังไงเขาก็ต้องให้เรียกพ่อ
อ๋อเหรอยังไงก็ต้องเรียกแม่นะคะเพราะลูกต้องอยู่กับแม่ก็ต้องเรียกแม่แม่
อืม อืม
อันนี้ไม่ได้คะแนนนะคะ
นี่
ไปแบบรวดเร็วมากเลยค่ะอ่ะคุณพ่อวางวางท่านประธานลงก่อน
ท่านประธานครับ อ่า อ่าต่อต่อไปต่อไป
เอาวางเอาวางน้องอีกหน่อยวางน้องขึ้นอีกหน่อย
อืมพอได้ที่ละ
ได้ที่แล้วใช่ไหมอ่ะข้อต่อไป
ต่อต่อไป นี่
อธิบายด้วยหน่อยคุณพ่อ
น้องยิ้มให้กับสบตา
อ๋อ โหยากว่ะอันเนี้ย หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
ปิ้วไหน
เริ่ม
สบตา ไม่ถูกเฉยทำไมอ่ะทำไมเป็นสบตา
<laughs> อืม สายตาของเขาร้ายกาจ
ไร้กาศเหรอสบตาเพราะว่าตอนที่ตอนที่พักอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยกันอ่ะที่ดูแลเขาอ่ะเขาอ่ะพอเขาสบตาแม่ทีไรแม่ก็น้ำตาไหลตลอดเลยคือแบบสายตาเขาแบบหืมอ้อนวอนมากเดี๋ยวเราต้องไปเอาน้อง
อืม อืม
เราต้องเอาน้องนอนแล้วแหละ
Okay, let's go.
โอเค
เอาต่อไปใครจับเอาพ่อไม่จริง
ตัวอ้วนจับ
เหรออธิบายได้สิคุณพ่อว่าเหตุผลอะไรเดี๋ยวคลิปเราจะ
คือสบตาสบตาตอนตอนเห็นแม่ส่งรูปมาให้แบบพ่อจะร้องไห้นั่งร้องไห้
เออ เป็นคลิปใช่ไหม
ใช่
ตอนที่อยู่โรงพยาบาลใช่ไหมเออเราก็สงสารเขาด้วยดูเขาแบบเออน่าสงสารอันนี้ข้อต่อไปแล้วนะคะข้อที่เท่าไหร่ละข้อที่ห้านะคะเราถ่ายเร็วมากเลยเพราะว่าเรากลัวน้องงอแงซึ่งน้องก็งอแงอยู่จริงนะคะข้อที่ห้านะคะแมว
ใช่
กองหน้ากับกองหลังค่ะพี่เชสเตอร์กองหน้ากับกองหลังจะเป็นกองไหนดี
โอ้
เราว่าคุณพ่อต้องตอบกองนั้นแน่เลย ตึงตึง ไหน เอ้ยไม่ตรงทำไมไม่ตรงอ่ะข้อนี้ไม่ได้คะแนนอีกแล้วนะคะ
โอ้คุณ คุณพ่อเล่นกองหลังจะให้คุณจะให้ลูกไปเล่นกองหน้าได้ไงล่ะ
อ่ะจริงเหรออ๋อก็คืออยากให้ลูกเป็นเหมือนตัวเอง
อืม อืมใช่
อยากให้ลูกเป็นกองหน้าค่ะเพราะว่า กองหน้ามันคือมันแบกความหวังของทุกคนไว้ทุกคนเขาพยายามส่งบอลมาให้กองหน้าแล้วก็กองหน้าต้องเป็นตัวทำแต้ม
กองหลังก็สำคัญ
เอ้ยจริงๆก็สำคัญทุกตัวแต่ว่าอยากให้ลูกเป็นกองหน้าแม่จะได้เชียร์โอเคไหมลูกเป็นกองหน้าไหมครับเป็นกองหน้าไหมครับ
กองหลังครับ กองหลังนะลูกนะ
น่าไม่สามารถคีกันอีกแล้วพ่อกับแม่ไม่เลือกกองหน้านะคะข้อนี้ก็ไม่ได้คะแนนอีกแล้ว เราจะได้ถึงห้าคะแนนไหมเนี่ย อ่ะข้อต่อไปค่ะข้อต่อไป กด
ทะเลหรือภูเขา
ทะเลหรือภูเขาครั้งแรกที่อยากพาน้องไปใช่ไหม
ใช่แล้ว
จริงๆชอบทั้งสองที่นะ
อืม
เดี๋ยวก่อนอ่ะเรียกหนึ่งสอง
มี
ทะเล
เททะเล
อันนี้ตรงกันนะคะ ทะเลทำไมเป็นทะเลอ่ะคุณพ่อ
คือเราเป็นคนที่ชอบไปทะเลกันทั้งคู่ไง
รู้ได้ไง
หืม ก็มีแต่ใครเอ้ยพาพาไปทะเลหน่อยจะพาไปเกาะล้านที่แรกเลย
เหรอ
อืมพาไปเกาะ
แต่ว่าต้องข้ามน้ำข้ามทะเลนะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไม่อยากให้แบบ
อืม เออ
ข้ามทะเล นะโอเค สรุปเป็นทะเลนะคะ เพราะว่า ก็จริงๆทะเลมันก็คือสำหรับน้องวัยเท่านี้เนาะ ก็ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็อยากพาเขาไปเที่ยวทะเล อยากพาแบบ
อืม
อยากมีโมเมนต์แบบลูกเหยียบน้ำทะเลครั้งแรกเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ โอเคไหมลูก
อืม
ไปพรุ่งนี้เลยเปล่า
หืม
ยังไม่ได้เหรอ
อย่างอย่าง
ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ ข้อที่เจ็ด
ข้อ
ข้อที่เจ็ดแล้วแป๊บเดียว แถมแถม
ข้อที่หก ข้อเจ็ด
ข้อที่เจ็ดสิ หกข้อผ่านไปละ
อืม
ถึมถึม นิ้วมือกับนิ้วเท้า ดูหน่อย ดูหน่อย นิ้วมือกับนิ้วเท้า เลือกไม่ถูกเลยอันเนี้ย เลือกไม่ถูกอีกแล้วอะ หอมทุกวันอะ ทั้งนิ้วมือนิ้วเท้าอะ อ่า หนึ่ง สอง สาม ไหน อ้าว นิ้วเท้า
เท้า
คุณพ่อทำไมเป็นนิ้วเท้าอ่ะ นิ้วเท้าตรงกันนะคะ ข้อนี้ ข้อนี้ตรงกัน
อืมหอมหอมเท้าแล้วก็มองหน้าเขาไง
ทำไมอ่ะ อ้าวเหรอ ก็เลยชอบนิ้วเท้าเงี้ยเหรอ
อืม
ชอบเท้าเหรอ
อืม
นิ้วมือน้องก็สวยนะ
จะชอบหัวหน้าตัวเอง
อ๋อ ก็ผลหน้าตัวเอง แต่แม่ก็ตัดนะ ตัดเนื้อนิ้วน้อง
<chuckles>
ชอบนิ้วเท้าเหมือนกัน เพราะว่านิ้วเท้าน้องจะเรียวยาว แล้วก็มันน่ารักดีเวลาเขาทำแบบเขาเก่งเท้า
อืม
เขาเก่งเท้าอย่างเงี้ย มันน่ารักดี มันก็แบบ จริงๆนิ้วมือก็ชอบ หอมทั้งนิ้วมือนิ้วเท้า ไม่กล้าหอมหน้าลูก หอมนิ้วมือนิ้วเท้าดีกว่าเนาะ
อืม
ยิ่งตอนนี้เป็นหวัดยังไม่ค่อยหายสนิทเท่าไหร่ สรุปก็คือข้อนี้ตรงกันนะคะ นิ้วเท้า ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ด พอจับอีกแล้ว ข้อที่เจ็ด
ข้อที่แปด
เจ็ด แปด เก้า อ่ะ
ข้อที่แปด
ก็เจ็ด แปด เก้า อ้าว อันนี้ อ๋อ นี่เจ็ด อันนี้ข้อที่แปดอ่ะ
ถ้าไม่ใช่เชสเตอร์อยากให้น้องชื่อว่าอะไร
อ๋อ ชื่อเล่นใช่ไหมถ้าไม่ใช่ชื่อเชสเตอร์
อืม
อุ๊ย ข้อนี้ต้องไม่ตรงกันแน่เลยอะ แอบเห็นของคุณพ่อ
<laughs>
อ่ะ หนึ่ง สอง ไหน แมนยู
แมน ยู
คุณพ่อนี่มันชื่อหมานี่ เคยตั้งชื่อหมาไปแล้ว
<laughs>
จะเอาชื่อหมามาตั้งเป็นชื่อลูกเหรอ
เอาก็ตอนแรกก็อยากให้ลูกชื่อแมนยู
ไม่เคยเห็นบอกเลยว่าอยากให้ลูกชื่อแมนยู
<chuckles> ก็ได้เชสเตอร์แล้วไงก็เลยไม่เอาแมนบอ
อ๋อโอเคแม่อยากให้น้องชื่ออิมแอลนะคะอิมแอล
เพราะอะไร
ก็ตอนแรกนี่คือชื่อเล่นชื่อแรกของลูกที่เราตั้งนะคะที่เราตั้งเพราะว่าเอ่อ ช่วงที่มีน้องใหม่ๆอ่ะช่วงธันวาปลายเดือนที่เป็นรอยต่อระหว่างธันวากับมกรา มันก็มีปาร์ตี้เนาะซึ่งแม่ปาร์ตี้แบบเยอะมากแล้วคิดว่าน้องอ่ะน่าจะอิ่มแอลไปแล้ว <laughs> ก็เลยอยากให้น้องชื่อว่าก็เลยตั้งชื่อน้องว่าอิ่มแอลแต่ว่าเราเราไม่กล้าตั้งเพราะว่ากลัวว่ามันจะติดลูกไปนานตราบนิรันดร์นะคะก็เลยตั้งมาเรื่อยๆประมาณ หลายชื่อมากจนได้มาหยุดที่เชสเตอร์นะคะพ่อกับแม่ก็เลยโอเคที่น้องเชสเตอร์ก็เลยไม่ได้ชื่ออิ่มแอลเลยนะคะแมนยูก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเคยตั้งเป็นชื่อหมาแล้วอะทุกคนจะให้มาตั้งเป็นชื่อลูกได้ยังไง
เดี๋ยวไง
สองข้อสุดท้ายเดี๋ยวข้อนี้ไม่ตรงใช่ไหม
ไม่ตรง
เท่ากันเลยไม่ตรงสีแล้วก็ตรงสีข้อข้อ
มันตรงยากข้อนี้มันไม่มีช้อย
เออใช่ ไม่ที่จริงมันก็น่าจะมีใน ในที่เราเคยตั้ง
เสียงตดหรือเสียงเลอ
<laughs> เสียงต้นหรือเสียงเลย บอกว่าอลังการนะคู่บอกเลย <laughs> เอาอะไรดีอ่ะ เฮ้ยพ่อเขียนสั้นว่ะ พ่อเห็นนะพ่อแอบดูหนึ่งสอง แม่ชอบเสียงตดน้องเอาพ่อก็ชอบเสียงตดเอาทำไมอ่ะทำไมชอบเสียงตด
โอ้ตดตดอลังการ
ตดอลังการเหรอ
อืม
แบบไหน
โรด <laughs>
จริงๆน้องเสียงตดเสียงเลอน้องก็อลังการหมดเนาะจริงๆเขาน้องน้องเป็นคน น้องดีอย่างหนึ่งก็คือเขาจะเป็นคนที่
เลื่อนลมดี
เลอเออเลอก็เลอก็บ่อยเลอก็ง่ายแล้วก็เป็นคนที่ ที่ตดดีมากๆแล้วตดเสียงแบบโอ้โหเหมือนตดผู้ใหญ่ตดทีนึงจนเราต้องถามว่าของพ่อหรือลูกของแม่หรือลูกอะไรอย่างเงี้ย
พ่อไม่เคยตดเสียงดัง
ไม่ไม่ ไม่ของพ่อมาทั้งรูปรสกลิ่นเสียงมาหมดสรุปข้อนี้ได้คะแนนนะคะตรงกัน อุ้ยห้าข้อแล้ว ห้าข้อห้าข้อเดี๋ยวอันนี้เอาก่อน
ดูที่มันจะเสมอไหม
ข้อสุดท้ายนะคะตอนนี้ตอบตรงกันห้าข้อแล้วก็ไม่ตรงกันสี่ข้อนะคะมาดูที่ข้อสุดท้ายกันค่ะอุ้ยมีน้อยจังเลยคำถาม ไม่คุณพ่อแม่อธิบายด้วยมันก็เลยอ่ะข้อสุดท้ายค่ะ
ข้อสุดท้าย อวัยวะส่วนใดของน้องเชสเตอร์ที่ชอบมากที่สุด
อืมข้อนี้ก็ตรงกันยากจังเลยตรงกันยากข้อนี้น่าจะไม่ตรงแล้วแหละ
หนูว่าตรงไหนลูก
อายาวะอายายะเหรอ อวัยวะ
อวัยวะ
ของหนูที่ชอบมากที่สุดอ่ะแม่เห็นแล้วอุ๊ย
หำ หำ
แม่ได้แล้ว อวัยวะของน้องที่ชอบมากที่สุด จริงๆก็ชอบทั้งตัวเนาะ
อืม
พ่อชอบ อ่ะหนึ่งสอง ไหนเฮ้ยตรงกัน ข้อนี้ไม่มีช้อยแต่ตรงกันทำไมอ่ะ
อืมก็
ชอบตาน้อ
ชอบตาน้องชอบน้องชอบดูตาเขาชอบดูเขามอง
ง อืมแม่ก็ชอบตาน้องเพราะว่าน้องตากลมโตแล้วตาดำก็แบบตาดำโตน่าชังแล้วก็เวลาเขา eye contact นี่เหมือนเขาเหมือนเขาสัมผัสได้เหมือนเขาสื่อสารอะไรกับเราได้
อืม คือเขาพูดไม่ได้แต่เขาแบบเขามองใช้มองใช้สายตาทำทุกอย่าง
เออ เออข้อนี้ตรงเฉยเลยทุกคน
อืม
ข้อนี้ตรงเฉยเลยก็คือตานะคะอวัยวะของน้องเชสเตอร์ที่พ่อกับแม่ชอบที่สุดก็คือ ข้อนี้ไม่มี choice เนาะแต่ว่าตรงกันอุ้ยเก่งมากพ่อกับแม่ใจตรงกัน
ไม่มีช้อย
ก็คือมีทั้งหมดสิบข้อนะคะ
ถ้าพ่อตอบหัวล้านทำไง
<laughs>
<laughs>
ลูกไม่หัวล้านพ่ออย่าบอกว่าลูกหัวล้านตรงกัน
อ
ก็คือืมีทั้งหมดสิบข้อนะคะ
ม
ที่เราเตรียมมาที่ทีมงานเราเตรียมให้เนาะทีมงานเราคือใคร ทีมงานเราก็คือพ่อกับแม่แม่กับพ่อนะคะ มีทั้งหมดสี่คนเลยนะคะ ก็เตรียมมานะคะ ก็มีทั้งหมดสิบคำถามนะคะ พ่อกับแม่ใจตรงกัน หกข้อ
เย
เย้ หกข้อจริงๆ
้ เก่งมาก
น่าจะแปดข้อขึ้นไปเนาะจะได้ใจตรงกันนะคะ แล้วก็
อืม
ไม่ตรงกันอยู่สี่ข้อ แงวแงวนะคะ เย้
เย
น้องเชสเตอร์เก่งจังเลยอยู่ในคลิปได้จนจบเลย
้ เน่เน่
ชอบไหมลูก ชอบไหมครับ ชอบเหรอลูกเอาชอบ
ไม่ชอบ
ชอบคุณยายมาแล้วเนาะ
ไปยักหน้าเลยเออ
โอเค มีทั้งหมด สิบ ข้อ คิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็ถือว่า โอเค โอเค ก็ถือเกินครึ่งก็ถือว่าโอเค แล้วก็ คลิปนี้เดี๋ยวเชสเตอร์คลิปหน้าเชสเตอร์จะพาไปไหนอีกเชสเตอร์จะถ่ายเรื่องอะไร
รอติดตาม
เอารอติดตาม คุณพ่อยังไม่บอกเหรอ
รอติดตามเจเต้นะครับ
ลา
เต้ยิ้มก่อนเต้เต้ยิ้มให้กล้องหน่อยลูก
ยิ้มยิ้มให้กล้องหน่อยลูก
เออเออเออ
อ่ะเรามาปิดเชสเตอร์ปิดกล้องหน่อย
ปิดกล้องเลยเออ
อุ้ยอ้าว
อืม
เนี่ยค่ะน้องก็ยังมีอาการไออยู่นิดหน่อยนะคะอาเชสเตอร์ปิดกล้องหน่อยคุณพ่อพาน้องปิด
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ
บ๊ายบายน้องเชสเตอร์บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายเลย บ๊ายบา ย ยิ้มหวานให้กล้องหน่อย
<laughs>
<laughs>